สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นจีนรอบเช้าบ่ายจากแนวทางวันอังคารวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบเดือนตุลาจะสองห้าหกแปดจ้า แนวทางหุ้นจีนของที่ยี่สิบเจ็ดวันจันทร์ผลสรุปจ้ารอบเช้าให้เด่นเก้ากับแปด ผลรอบเช้าจ้า เจ็ดสองแปดล่างหนึ่งศูนย์เจ็ดสองแปดเด่นเจ็ดของเฮา รอบบ่ายเนาะเด่นเจ็ดรอบบ่ายนี่มาออกหลักร้อยของ รอบเช้าจะสามตัวบนอ่าเจ็ดเจ็ดแปดสองแปดเจ็ดสองสามตัวบนรอบเช้าจะหาจับได้เลยเนาะ สูตรสามตัวบนบ่ได้จับให้สำหรับแปดสองสองตัวบนนี่เข่าตัวเน้นจ้ะ เข้ามาสองแปดของเฮาแปดสอง เด่นแปดมา สำหรับรอบบ่ายให้เด่นเจ็ดกับหก ผลรอบบ่ายจากเก้าสี่ศูนย์สองสองเก้า เบิ่งยังเด่นเก้ารอบเช้าเนาะยังออกหลักร้อยของรอบ บ่ายเนาะ มาสเลกเบิดเลยสำหรับรอบบ่ายล่างกันเนาะ อ่าโอเคจะสำหรับแนวทางหุ้นจีนของเฮาที่ยี่สิบเจ็ดแนวทางเข่ารอบเช้าจ้าโตเน้นเลยสำหรับวันที่ยี่สิบแปดมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้า สำหรับแนวทางหุ้นจีนมื้อนี้รอบเช้าให้เด่นเจ็ดกับหก วิ่งลูดจ้ะใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวได้ชอบตัวได้วิ่งลูดได้จ้ะ จับคู่มื้อนี้หลายตัวคักเด้อมื้อนี้ตัวประกบคู่ เลขกระจายเจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สำหรับเด่นหกเสากับบ่ายมื้อนี้คือหกชน รอบบ่ายให้เด่นหกกับหาวิ่งลูดจ้ะ ระวังคู่เด่นไว้ด้วยละกันเด้อพี่น้องอย่างหุ้นนิเคอิวันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้มาแต่เลขเด่นของเฮาอย่างเดียวเลยสำหรับหุ้นนิเคอิเนาะหุ้นนิเคอิหุ้นจีนบางเถื่อบางครั้งกับมาคู่เด่นเช้าบ่ายบ่ายเช้า อย่างรอบเช้าก็คือใส่คู่เด่นรอบบ่ายก็คือเจ็ดหกหกเจ็ดอ่าเช้าบ่ายขึ้นเนาะหกห้าห้าหก เจ็ดห้าห้าเจ็ดประมาณนี้ถ้ามักถ้าชอบเปรียบเทียบกันเบิ่งจ้ะเพราะว่าถ้าเลขออกกระจายกะตัวประกบคู่ก็อาจสิจับทางยากจ้ะสำหรับตัวประกบคู่อันนี้บอกไว้ก่อนเด้อจ้ะ สำหรับเด่นหกระบายจับคู่ หกศูนย์ หกแปด สำหรับเด่นหารอบบ่ายจับคู่ หาเจ็ด หาแปดหาหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนจ้า โตเน้นรอบบ่ายเด่นหาเน้นหาเจ็ดหาแปด เด่นหกเน้นหกเก้าหกสอง รอบ รอบเอ่อรอบเช้าหกหกแปดหกสี่ เด่นเจ็ดรอบเช้าเน้นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสี่ สำหรับแนวทางหุ้นจีนมื้อนี้ตามนี้เลยจะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆบนล่างเช้าบ่ายละกันเนาะเอาก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จะเป็นเพียงแค่แนวทางและแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็มีรูดจะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้า